อัปเดตดวงความรัก 24 ชั่วโมงนี้ของชาวกรุ๊ป B เลือดกรุ๊ป B หรือชาวธาตุลมนะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อย เลือดกรุ๊ป B 24 ชั่วโมงนี้ดวงความรักเป็นอย่างไรกันบ้างจะเป็นที่กรุ๊ปเลือดหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อย ดูจากพลังงานต้องบอกเลยเลือดกรุ๊ป B นะถ้าคุณโสดอยู่นะเป็นไปได้ว่าคุณน่าจะมีคนที่แอบชื่นแอบชอบแอบชมแล้วคุณอาจจะรู้สึกคิดมากไปเองนะว่าเขาไม่ชอบคุณคิดมากไปเองว่าเขาไม่มีเยื่อใยให้กับคุณแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนที่คุณแอบชอบแอบชื่นแอบชมอยู่เขาแอบมองคุณอยู่นะ ใน 24 ชั่วโมงนี้ถ้าคุณ สังเกตดีๆคุณจะเห็นและคุณจะมองเห็นเลยว่าคนที่คุณแอบชอบเขาแอบสนใจแอบเป็นห่วงแอบเป็นห่วงแอบเป็นใยคุณอยู่นะ ดูสินะดูจากพลังงานต้องบอกอย่าคิดมากเกินไปชาวกรุ๊ปบีนะดูจากพลังงานคนที่คุณชื่นชอบอยู่แอบชอบอยู่เขาก็แอบสนใจใคร่รู้ในตัวคุณแล้วมีความเป็นห่วงเป็นใยในตัวคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะส่วนถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะต้องบอกเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ไม่ชัดเจนอ่ะคุณอ่ะไม่ใช่เขาไม่ชื่นไม่ชอบไม่รักคุณนะเขารักคุณเขามีความเป็นห่วงเป็นใยคุณมากแต่อยากให้คุณนะมีพลังงานดีๆมากกว่านี้อยากเห็นคุณมีความสุขนะธรรมชาติของมนุษย์ต้องการอยู่กับความสุขค่ะเมื่อคุณเป็นความสุขเขาจะเข้าหาคุณแต่เมื่อคุณทุกข์อ่ะเมื่อคุณจมอยู่ความทุกข์อ่ะมันเหมือนคุณผลักไสให้ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้คุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้ว24ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า ทันทีที่คุณมีพลังงานบวกนะ คนที่เขาสถานะไม่ชัดเจนกับคุณเขาจะยิ่งอยากเข้าหาคุณดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตเยอะๆค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอยากบอกว่าแฟนรักมาก24ชั่วโมงนี้ยังไงเขาก็ง้อคุณ ถ้างอนกันอยู่ไม่พอใจกันอยู่นะเคืองกันอยู่24ชั่วโมงนี้เขากลับมาค่ะเขากลับมาง้อคุณแน่แต่คุณต้องสร้างพลังงานความสดใสให้กับตัวเองเนาะสร้างพลังงานดีๆกับตัวเองร่าเริงเข้าไว้สดใสเข้าไว้มีพลังงานบวกๆเข้าไว้นะ แล้วความรักดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะไม่เป็นที่กรุ๊ปเลือดหรอกเดี๋ยวดีแน่นอนขอแค่คุณสร้างพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิต24ชั่วโมงนี้คนที่คุณรักคุณชื่นคุณชอบคุณชมนะความรักของคุณจะเข้ามาหาคุณแน่ๆเมื่อคุณมีความรักตัวเองที่มากพอและมีพลังงานบวกๆพลังงานดีๆให้แก่ชีวิตของคุณมากพอยินดีด้วยนะ